บ้านครับ ยังไม่ชินว่าเขาไล่นี่
หมานคือเก่า
เออ ติด ฮะ ไปได้
ส้มตำครับ รอเส้นมะละกอจะได้กินไหมวันนี้ อ้าวใส่พริกกับกระเทียมลงไปเทเลย อ้าวตำ วันนี้จะได้กินฝีมือเด็กชายรามนะครับ อ้าวต่อไปใส่อะไร
น้ำตาลแล้วก็ผงชูรส
เอาใส่เลย อ่า อีกอีกอีกเออ เอาใส่น้ำปลาร้า อืมเอาใส่น้ำ
เยอะไหม
นิดนึง เออพอ โยนเปลือกลงไปด้วย อันนี้เป็นส้มตำครั้งแรกของเขานะครับ ไม่รู้ว่าจะสิแตกได้ไหม อ้าว มาครับวันนี้ก็มีส้มตำ ส้มตำแล้วก็อันนี้ปลานินเดอร์ปลาปลานินปลานินที่เราไปหา ก็มีหนูย่างครับผมเดี๋ยวมาชิมส้มตำอารามกันนะครับ ชิมส้มตำกัน อืม หนูนา อันนี้หนูนา มาเป็นข้าวแล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง อืม ตัวใหญ่เนาะ นี่ปลานิลที่ไปใส่มองมาครับ อืม คำใหญ่ๆ อืม โอเคครับไปหาอะไรกินเด้อดูคลิปนี้แล้วหิวไปหาอะไรกินเด้อบ๊ายบาย